เรื่องจริงผ่านจอ
เมื่อช่วงเช้ามืดของวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ เกิดเหตุระทึกขึ้น เมื่อจู่ๆเกิดเปลวเพลิงกำลังลุกไหม้อาคารสูง สี่ ชั้น สอง คูหาด้วยกัน เป็นเหตุให้เจ้าที่ดับเพลิงต่างระดมกำลังกันเอารถดับเพลิงบริเวณใกล้เคียงมาระงับเหตุในครั้งนี้ เหตุการณ์นี้จะบานปลายและวุ่นวายขนาดไหนไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
นำเสนอเรื่องจริงโดย Sing Discover ห้าร้อย หลอดไฟ แอล อี ดี หลอด แอล เอ็ม อี
ผมได้รับแจ้งจากโทรศัพท์จากชาวบ้านว่ามีเหตุไฟฟ้าช็อตบริเวณประตูทางเข้าร้านศรีสยามเฟอร์นิเจอร์ ผมจึงได้สั่งการให้รถดับเพลิงพร้อมรถตรวจการ ออกไปตรวจสอบเหตุดังกล่าว และหลังจากนั้นเมื่อถึงที่เกิดเหตุแล้ว เจ้าหน้าที่ที่อยู่หน้าเหตุการณ์ รายงานเข้ามาว่าเป็นเหตุเพลิงไหม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จึงเข้าทำการดับเพลิง
เวลาประมาณตีห้าของวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา เกิดเหตุเพลิงไหม้ร้านศรีสยามเฟอร์นิเจอร์ ซึ่งเป็นอาคารสูง สี่ ชั้น สองคูหาด้วยกัน เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานต่างระดมกำลังช่วยกันเร่งดับไฟก่อนที่จะลุกลามไปมากกว่านี้ แต่ด้วยสภาพตัวอาคารและสภาพแวดล้อมต่างๆ ทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่เป็นไปด้วยความยากลำบาก ก่อนหาช่องทางที่จะเข้าไปภายในอาคารเจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งระดมฉีดน้ำเพื่อจะเบิกทางเข้าไปให้ได้
ได้กลิ่นไหม้อะครับ ก็เลยวิ่งขึ้นไปดูชั้นสี่ ปรากฏว่ามีควันอยู่ที่ชั้นสี่ก็เลยวิ่งลงมาข้างล่างครับ จังหวะผมลงมาข้างล่างเนี่ยพอดีมีมอไซค์เขาวิ่งสวนมาพอดีเขาก็บีบแตรบอกพี่ไฟ ไฟลุกบ้านศรีสยาม ผมก็รีบเปิดประตูแล้ววิ่งออกมาดู ก็วิ่งกลับเข้าไป หยิบโทรศัพท์โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ แจ้งว่าไฟไหม้ที่นี่ แล้วผมก็ขึ้นไปเรียกลูกไปอุ้มเรียกแฟนแล้วอุ้มลูกลงมา
เวลาเริ่มผ่านไป ท้องฟ้าเริ่มสว่างขึ้น แต่เปลวเพลิงและกลุ่มควันยังไม่มีทีท่าจะสงบลง กำลังเจ้าหน้าที่และรถดับเพลิงที่มีอยู่น่าจะไม่ทันการ จึงมีการประสานขอความร่วมมือรถดับเพลิงเพิ่มเติมจากเทศบาลใกล้เคียง รวม สิบ คัน เพื่อที่จะมาระงับเพลิงไหม้ดังกล่าว แต่ไฟยังคงลุกโชนและลุกลามไปอย่างต่อเนื่อง ทราบภายหลังว่ามีผู้ติดอยู่ภายในตัวอาคารสองรายด้วยกันก็คือเจ้าของร้าน และผู้จัดการร้าน ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องรีบเร่งหาวิธีเข้าไปช่วยเหลือโดยเร็วที่สุด
ก็นอนสามคนมีมีเจ๊เจ้าของร้านแล้วก็แม่บ้านแล้วก็หนูหนูก็เป็นแม่บ้านหนูจะนอนชั้นสี่แต่เมื่อคืนก็ขอกลับห้องว่าเออเราเราทิ้งห้องมาหลายวันแล้ว
แล้ว
เจ๊
ห้อง
เจ้าของร้าน
อยู่ห้องไหนชั้นไหน
เนี่ยเนี่ยห้องเนี้ยห้องเจ๊
แล้ว
แต่ชั้นสี่อ่ะเป็นแม่บ้านริมนู้นอยู่ชั้นสี่เลยชั้นชั้นชั้นลอยเลย
อ๋อ เอ๊ะแล้วไฟมันลามยังไงเนี่ย
ไม่รู้หนูก็ไม่รู้พอดีเด็กที่ร้านหนูนะมันโทรมาแม่มันเรียกหนูแม่แม่แม่อยู่ที่ร้านไหมไฟไหม้หมดแล้วแล้วแม่ตื่นแล้วบอกแม่ไม่ได้อยู่ แล้วร้านไฟไหม้ก็เลยรีบโทรตามลูกน้องมา
เวลาผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงเจ้าหน้าที่พยายามใช้รถกระเช้าเข้าไปให้การช่วยเหลือ ผู้ที่ติดอยู่ภายใน แต่ประสบปัญหากลุ่มควันยังคงหนาแน่น เนื่องจากไม้ที่ถูกนำมาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ถือเป็นเชื้อเพลิงได้อย่างดี เจ้าหน้าที่จึงต้องใช้ค้อนทุบกระจกเพื่อระบายควันไฟและฉีดน้ำเข้าไปดับไฟ
ก็มาเก่งอ่ะแล้วก็ขับมาตามคุณเชียร์
สักพักเจ้าหน้าที่ก็สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ และรีบเข้าไปตรวจสอบภายในตัวอาคารทันที เพื่อค้นหาผู้ที่ติดอยู่ภายใน เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นจนพบผู้ที่ติดอยู่ภายในรายแรกแต่ก็สายไปแล้วครับร่างที่ถูกช่วยเหลือออกมาได้นั้นเป็นร่างของเจ้าของร้านที่เสียชีวิตอยู่ภายในห้องนอน สภาพถูกไฟลวกจนผุพอง ส่วนในมือยังคงกำไฟฉายไว้แน่น เจ้าหน้าที่ยังไม่ท้อ เร่งค้นหาผู้ที่ติดอยู่ภายในอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นร่างของผู้จัดการร้าน ซึ่งก็ไร้ลมหายใจแล้วเหมือนกัน ผู้เสียชีวิตทั้งสองคาดว่าทั้งคู่พยายามจะหาทางออกมาจากตัวอาคารจึงเกิดอาการสำลักควันจนหมดสติแล้วถูกไฟคลอกจนเสียชีวิต
เอ่อหลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยเอ่อผม ผมได้สอบปากคำพยานแวดล้อม อาทิเช่นเจ้าหน้าที่ดับเพลิง และข้าราชการตำรวจที่ไปถึงที่เกิดเหตุก่อนผมและก็มูลนิธิเบื้องต้นนะครับผมผมยังไม่มั่นใจนะครับว่าไม่มั่นใจแต่ว่าคงคงต้องรวบรวมพยานหลักฐานอีกนิดนึงแต่ว่า ธงนั้นมีอยู่ในใจหลายหลายประเด็นนะครับแต่ว่ายังไม่ไม่สามารถที่จะระบุลงไปได้คงต้องต้องรอ ทางศูนย์พิสูจน์หลักฐานร่วมกับ พิสูจน์ พิสูจน์หลักฐานสมุทรสงครามและก็ร่วมกับไฟฟ้าด้วยวันนั้นเนี่ยที่จะมากันหมดเลย
รายการเรื่องจริงผ่านจอขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และก็ต้องขออนุญาตนำเหตุการณ์นี้มาออกอากาศเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับสังคมที่จะได้เพิ่มความระมัดระวังไม่ประมาทเป็นหูเป็นตาจะได้ไม่เกิดความสูญเสียแบบนี้อีก ส่วนสาเหตุของเพลิงไหม้ครั้งนี้ยังอยู่ในช่วงการสืบสวนและพิสูจน์หาหลักฐานต่อไปนะครับ
คำนิยามที่ว่า โจรขึ้นบ้านสิบครั้งก็ไม่เท่าไฟไหม้เพียงครั้งเดียวก็ยังคงใช้กันได้นะครับเพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตจะต้องรอบคอบและดำเนินชีวิตให้ดีกว่านี้เผื่อที่ว่าหายนะจะได้ไม่มาเยือนคุณครับ